หลบหลบผลหลบผล
เราก่อนปลาใช่แล้ว ปลาอยู่ข้างนอกเราไม่จำ ลองตั้งเขาก่อนว่า แล้วอะไรดีๆมากเลย เออ
เอาหมูเอามา
ปลาอะไรอะเนี่ย
ปลาตะกบ
คนหน้าคนหมวกก่อน คนหมวกก่อนเดี๋ยวไม่เห็นหน้าครู
มีปลาหมูแล้วก็ มันมาแปลกเรื่อยอะสายพันธุ์มันนะไม่รู้มันมาจากไหน บางที เราจะว่าปลาตกมันก็ไม่ใช่ มันมันมาแปลกๆเรื่อยอะ นี่ปลาหมู
มีปลาเท้า
เฮ้ยแต่ยันทำใต้ทำทำหมวกดีเนี่ย
ปลาหมู
ทำหมวกดีๆน้อย
ปลาแดง ปลาตะเพียน
ข้าวโลละสองร้อยแล้วอะไรครับ
ปลาแดงสองร้อยห้าสิบปลากดโลร้อยยี่สิบ
ครับ
ปลาหมูสองร้อย ปลาสร้อยสิบห้าบาท
ขายทำไม
อืม ช่วยอย่างนั้นเลยครับ
ที่ไหนไม่ได้มีได้ไงแล้วล่ะ เอ๊ะ